ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็แฟนๆช่องสูตรเด่นพารวยนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็นำเอาตัวเลขจับคู่ 2 ตัวบนล่างนะครับ มาให้ท่านสมาชิกได้ไปเป็นแนวทางนะครับ ครับ งวดที่แล้วก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าไม่ <laughs> ค่อยสบายนะครับ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปให้เนาะ วันนี้ก็มาดูกันต่อนะครับ พอทำได้ก็มาทำให้สมาชิกได้ไปเป็นแนวทางนะครับ ครับมาดูกันเลยนะครับ ผมก็มาแนะนำให้สัก นิดสักหน่อยนะครับ ให้สมาชิกไปเป็นแนวทางนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็อย่าลืมคำเตือนนะครับ สูตรนี้ก็เป็นการคำนวณเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่แนะนำหรือชักจูงให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับ ครับมาดูกันเลยนะครับ สถิติของเราก็เข้ามาก็หลายงวดก็ แต่ผมก็มาตัดมาให้เหลือน้อยชุดนะครับ เพราะว่ามันเวลาไม่ค่อยมีเนาะ เลขที่ออกมานะครับ068ล่าง36นะครับ เราก็ หลักหน่วยล่างเราบวก6นะครับ แล้วก็นับต่อเป็น7นะครับ ด้านนี้ก็8ก็เป็น9นะครับ แล้วด้านนี้เราก็เอา0กับ8มาบวกกันนะครับ8เราไม่บวกนะครับ เราลดแต้มลงมาเป็น7นะครับ0บวก7นะครับ ครับสถิติของเราก็จะเข้ามาอย่างนี้นะครับ0บวก7ได้7 6 5นับถอยหลังนะครับ นับลงนะครับ ก็ได้7 6 5นะครับ ด้านนี้นะครับ ด้านนี้เราก็ได้ 9ได้7ได้2นะครับ ได้9ได้7 6บวก6ได้2นะครับ9 7 2นะครับ ถ้าตัวนี้นะครับก็ ถ้าเป็น0นะครับ เราจะนับเป็นเลข1นะครับ ถ้า0เราจะนับเป็นเลข1ครับ ก็ตามสถิติเข้ามาอย่างนั้นนะครับ เลขที่ออกมานะครับ เลขที่ออกมาคือ159ล่าง92นะครับ เราเข้าที่92นะ95นะครับ59นะครับ เข้าที่59นะครับ แล้วก็ต่อมาครับ159ล่าง92นะครับ2บวก6เหมือนเดิมนะครับวันนี้เรานับ เพิ่มแต้มนะครับ9ก็นับเพิ่มนะครับ ส่วน9กับ1เรามาบวกครับ1มาบวก9ลดแต้มลงมาเป็น8นะครับ1บวก8ได้9 8 7นะครับ9 8 7ก็ด้านนี้นะครับ ด้านนี้เราก็ได้มาจาก9ก็คือ0นะครับ2คือ3นะครับ บวก6ได้8นะครับ เลขที่ออกมาครับ308ล่าง30นะครับ เราเข้าครับทั้งบนทั้งล่างนะครับ และต่อมานะครับ ต่อมาก็เหมือนเดิมนะครับเราก็ทำเหมือนเดิมครับอันนี้ก็3บวก8นะครับ3บวก7นะครับ3บวก7ได้0 9 8นะครับด้านนี้ก็8เราก็นับเพิ่มเป็น9นะครับ9แล้วก็1แล้วก็0เรานับเป็นเลข1นะครับ6บวก1เท่ากับ7นะครับเราก็ได้7เลขที่ออกมานะครับ5 7 9 5 9 7ล่าง57นะครับแล้วเข้าที่97นะครับ และต่อมานะครับงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วก็5 7 9 5 9 7นะครับแล้วก็57นะครับเราก็ได้5มาบวก6นะครับ ได้1แล้วก็0แล้ว9นะครับด้านนี้เราได้8แล้วก็7แล้วก็3นะครับเลขที่ออกมาคือ07นะครับก็07นะครับ มาดูงวดนี้นะครับงวดนี้วันที่16มีนาคมนี้นะครับเราก็ได้ดังนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ9นะครับ9ยกมาแล้วก็มาบวก5ลดแต้มเป็น4นะครับ9บวก4ได้3 2 1นะครับ ด้านนี้เราก็ได้6 8 3นะครับ6 8 3นะครับ เราเลขมาจับคู่นะครับตัวเลขของเราก็ จะได้ตัวเลขที่9ชุดนะครับ ได้6ชุดนะครับก็จับให้มันสั้นลงนะครับก็รู้สึกว่าเฉพาะตัวเลขที่มั่นใจนะครับ ด้านนี้เราได้นะครับ3 2 1นะครับด้านนี้เราได้6 8 3นะครับ6 8 3เรา จับเฉพาะ2ตัวนะเรารัก2ตัวหรือจับ2ตัวนะครับ ก็ ที่จับมาก็ได้ดังนี้นะครับตัวเลขนะครับก็3 6 3 8แล้วก็2 6 2 8 1 6 1 8นะครับ ก็ได้ดังนี้นะครับก็ให้สมาชิกได้ไปเป็นแนวทางนะครับ ครับสูตรนี้ก็เดินดีนะครับก็ น่าติดตามนะครับก็ให้สมาชิกได้ไปเป็นแนวทางหรือไปเปรียบเทียบกับ ท่านอาจารย์ที่ หรือว่าท่านที่รักตัวไหนก็จัดไปเลยนะครับ แต่สำหรับผมชอบ เลข1นะครับ วันนี้น่าจะเป็นเลข1มากกว่านะครับ ถ้า1มี16กับ18นะครับก็ให้สมาชิกได้ไปเป็นแนวทางนะครับ ครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ คลิปนี้ก็ขอทุกท่านจงโชคดีนะครับสวัสดีครับ